Bonjour bonjour comment allez-vous แพทริเซียมาถึงแล้วค่ะ มาถึงอย่างทุลักทุเลนะคะ พี่พัชจะเล่าให้ฟังนะคะ ทุลักทุเลยังไง โอ้ย ในใจนี่ไม่เคยคิดอยากจะมาเลย เมืองไทยไม่มาแล้วฉัน ฉันไม่อยากมา แล้วมาถึงก็ยังทุลักทุเล บินตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ จากตูลูสถึงมิวนิกด้วยสายการบินลุฟทันซ่า พอ delay ไปประมาณ ห้าสิบ นาที แล้วเราก็มาถึงมิวนิก จากมิวนิกก็ต่อด้วยออสเตรียแอร์ไลน์ไปถึงที่ไหนคะ โอ้ยเวียนนา ที่นี่แหละค่ะเครื่อง delay delay อีกเพราะเราว่าเรามาช้า มาถึงช้า เครื่องที่จะไปกรุงเทพก็ delay ทำให้เราตกเครื่องค่ะ เครื่องบินออกไปแล้ว ยี่สิบห้า นาที ทีนี้ก็ได้นอนที่เวียนนาหนึ่งคืน ทุลักทุเลมากเลยค่ะ เหนื่อยมากเลย แล้วทีนี้ก็ไม่มีสายการบินที่บินตรงนะคะ เขาก็จัดการให้บินอ้อมค่ะ ด้วยสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ไปลงที่ไทเป จากไทเปก็มาแบงคอก ข้ามวันข้ามคืน พอมาถึงก็จะถึงวันที่ สิบสี่ ค่ะ ใช้เวลาเดินทาง สาม วัน แล้วแพทริเซียนะคะก็มีปัญหาเรื่องยกกระเป๋า สายการบินแอร์ไชน่าแอร์ไลน์เขาไม่ช่วยยกเลยค่ะ ยกนะยกได้แต่ว่ายกขึ้นข้างบนนี่แพทริเซียมีปัญหาหลังหลังอยู่แล้วนะคะ จะให้คุณลุงยก ถึงแม้คุณลุงจะแข็งแรงนะคะ ด้วยวัยเขาจะเกือบเกือบจะแปดสิบแล้วค่ะ ห้ามคุณลุงยกของค่ะ พอมาถึงเมืองไทย แพทริเซียก็นอนอยู่สองคืน เพราะว่านอนใกล้ร้านที่ขายเขาขายเครื่องโดรน ต้องให้เขาซ่อมเขาเช็คเขา control ค่ะ นอนอยู่สองวัน ก็เริ่มมีเริ่มมีอาการปวดอีกแล้ว ถ้ายกของจะปวดทุกครั้งเลยค่ะ ปวดตรง เอ่อ ตรงสะบักนะคะ แต่ที่มีปัญหาต้องตามกระเป๋าด้วยค่ะ กระเป๋าหายนะคะ เขาสลับกระเป๋าของมาดามคนเยอรมันมาให้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ ในนั้นมีวัคซีนค่ะ ไม่ใช่วัคซีนมีวิตามินบำรุงไตของแพทริเซียค่ะ สามโดส เพราะว่า อากาศเย็นนะคะ ถ้าเขาออกมาที่อากาศร้อนนี่อยู่ไม่ได้เลย สี่ชั่วโมง คือตกลงแพทริเซียต้องซื้อใหม่ค่ะ ต้องนัดหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ฉีดให้ หนึ่งเดือนเดือนละครั้ง และมียาอีกสารพัดยาเลยค่ะ แพทริเซียก็ต้องสั่งซื้อบางตัวนะคะ มันไม่มีขายต้องสั่งจากเวียดนาม เหนื่อยมากเลยค่ะ ยังไม่รู้ว่ากระเป๋านี่จะได้คืนหรือเปล่าเนาะ คงไม่แล้วค่ะ จากสายการบิน อีวาแอร์ไลน์ อีวาแอร์เป็นของไต้หวันนะคะ ตอนนี้ก็ยังตามค่ะ ตามเรื่องเอกสารต้องมีเอกสารไปรับรองต้องมีรูปกระเป๋าเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ย เหนื่อยค่ะเหนื่อย ไม่อยากจะมาแล้วก็ต้องมาเหนื่อยอีกละค่ะ แล้วก็อย่าดราม่านะคะว่าแพทริเซียไม่รักประเทศไทย ถ้าเจอสถานการณ์แบบแพทริเซียนี่จะไม่อยากมาเลยค่ะ แพทริเซียชอบความเงียบสงบ ปราศจากคนรบกวนค่ะ ในชีวิตของแพทริเซียนะคะ มีแค่ไม่กี่อย่างแหละค่ะ คือมีกิน มีบ้านที่มีบ้านมีที่ซุกหัวนอน มีแมว มีเห็ดให้เก็บ ก็เท่านั้นแหละค่ะ ชีวิตจะต้องการอะไรมากไปกว่านี้ อยู่กันไม่ถึงร้อยปีแล้วค่ะ และอีกอย่างพอแก่ตัวไป สังขาร บางคนก็ไม่ เขาก็ไม่อยากรับไม่ได้นะคะ มีนะคะ คนฝรั่งเศสเขาเห็นสังขารที่ร่วงโรย ไปทีละนิดทีละนิดเขารับไม่ได้ค่ะ สักหกสิบ เนี่ยพี่พัดก็เป็นนะคะ เหนื่อยนะกับสังขารตัวเอง ไม่อยากส่องกระจกเลยค่ะ ริ้วรอยอะไรตามมาเยอะแยะ สังขารคนเราไม่แน่นอน ตามมาด้วยโรคภัยไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อีกหน่อยก็เป็นกันค่ะ ชมวิวนะคะ วิวสวยก็จริงอะไรอะไรก็ดีค่ะ แต่แพทริเซียโชคร้ายจังเลย โชคร้ายมาก ที่แพทริเซียไม่อยากมา ก็เพราะว่าไม่มีใครแล้วนะคะ พ่อแม่แพทริเซียก็ตายตั้งแต่เสียไปแล้วค่ะ ตั้งแต่แพทริเซียยังเด็ก ก็ไม่รู้จะมาทำไม ไม่มีแล้วค่ะครอบครัวที่นี่ ไม่เคยส่งเสียให้ทางบ้าน ถ้าท่านยังอยู่นี่ ก็ต้องส่งเสีย ด้วยความกตัญญูคนไทยทุกคนมีค่ะ มีกันทุกคน ญาติพี่น้องก็มีค่ะ แต่ ยี่สิบกว่าปีละ สามสิบปีละ ชีวิตใครชีวิตมัน เขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขา อีกอย่างเขามีลูกกันค่ะ คนที่มีที่มีลูกนะ แพทริเซียไม่มีลูกก็ยังเข้าใจเลยค่ะ เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่เป็นพ่อ คนเป็นแม่นี่เขาจะขลุกอยู่ที่ลูกเขา เห็นพี่สาวคนรองนะคะ ลูกคลานเขาก็คลานตาม โอ้ย แพทริเซียเห็นละ ต่อไปฉันจะไม่เป็นอย่างนี้ ฉันจะไม่อยู่ในสภาพนี้ ชีวิตยังมีอะไรมากมายกว่านี้แน่นอน แพทริเซียเคยท้องแต่งงานได้หนึ่งปีนะคะ แต่งงานกับคุณลุงได้หนึ่งปี ท้องตอนอายุสามสิบห้า แพทริเซียไม่ชอบเด็กค่ะ แล้วโชคดีมาก คุณลุงก็ไม่ชอบเด็กค่ะ ท้องได้สามเดือน แพทริเซียก็ไปทำแท้งนะคะ อย่าดราม่านะคะ บาปบุญ ถ้าเกิดเขา อย่าว่าเป็นบาปนะคะ ถ้าเกิดเขาออกมาแล้วเราเลี้ยงเขาไม่ดีไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็บาปยิ่งกว่านี้ค่ะ เข้าใจนะคะ โชคดีมากนะคะ คุณลุงก็ไม่ชอบเด็กค่ะ เห็นเด็กที่ไหนเหนื่อยมาก แล้วเขา พี่พัดไปที่ไหนที่ไหนนะ ที่นี่ก็มีแต่เด็กเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สังคมพลุกพล่านไปหมด ไปจ่ายตลาดไปห้างนะคะ รถติดนะคะ แย่งกันอยู่ แย่งกันกิน แย่งกันใช้ พลเมืองของเขา พลเมืองของไทยนี่ยังมีเยอะมากค่ะ เขาคงไม่ ไม่คุมกำเนิดกัน น่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ที่ว่าโชคร้ายนะคะ จะว่ายังไงดี พี่น้องก็แยกย้ายกันไปนะคะ ยี่สิบสามสิบปีแล้วค่ะ แพทริเซียก็อยากไม่อยากติดต่อเขาค่ะ ไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้เขา เกรงใจที่ไม่ติดต่อไปนะคะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ ยี่สิบกว่าปีมาแล้ว เกรงใจเขาอยากให้เขามีความสุขกับครอบครัวเขา ชมวิวไปค่ะ สวยไหมคะ ที่พี่แพทย์ไม่อยากมาอีก สำคัญมากเลยค่ะ เบื่อค่ะ เบื่อกับผู้คนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ กับหนังหน้าเมียฝรั่งเขานึกว่าฝรั่งนี่รวยกันทุกคน แพทริเซียเบื่อมากเลยค่ะ บ้างก็อยากขอมาทำงานที่ฝรั่งเศส เขาคิดกันง่ายๆนะคะ อยากมาเล่นดนตรี อยากมาเป็นแม่บ้าน แค่วีซ่าท่องเที่ยว ก็ยากอยู่แล้วนี่วีซ่าทำงาน ฝันไปเถอะค่ะ เขาคิดกันง่ายๆ มักง่าย แพทริเซียบอกเขา ถ้าอยากมาทำงาน ถ้าอยากมาอยู่ ถ้าอยากมาทำงานหาเลี้ยงส่งครอบครัว ส่งทางบ้าน ต้องหาเมียฝรั่งค่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย ต้องหาเมียฝรั่ง เป็นผู้หญิง หาผัวฝรั่ง แพทริเซียแนะนำได้แค่นี้ค่ะ ผัวฝรั่งนี่หายากอยู่แล้ว จะให้หาเมียฝรั่งนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะ เรื่องขอยืมเงินก็เช่นกันค่ะ แพทริเซียไม่เคยมีคนขอยืมเงิน แต่ มีขอหนักเลยค่ะ ขอให้บอกสามีฝรั่ง จดเขาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ แพทริเซียตกใจมากเลยค่ะ ปรี๊แตก อะไรกัน มึงทำไมไม่หาเองวะ มึงมาอยากได้สมบัติของคนอื่นเขา สมบัติของผัวกูนะก็เป็นของกู เขาเป็นเพื่อนสามีเองค่ะ แพทริเซียปล่อยสามี ปล่อยคุณลุงนะคะ ออกไปเล่นดนตรี jam music อะไรทำนองนี้นะคะ เขาชอบเล่นดนตรี พี่พัดก็ ให้เขาไปเล่นดนตรี ไม่ค่อยได้ออกไปแล้วค่ะ แพทริเซียไม่ชอบปาร์ตี้ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่สูบเหล้า ไม่สูบเหล้า ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ค่ะ อยู่ดีๆ วันดีคืนดี ก็มีเพื่อนของคุณลุงค่ะ เขาเป่าแซกโซโฟนด้วยกัน คุณลุงเขาก็ชอบ เขาไลน์มาบอก รบกวนบอก รบกวนบอกป๋าให้จดเขาเป็นลูก เขาคิดกันง่ายๆ แล้วโหเต็มความหวังนี่เต็มเปี่ยมเลยนะ ความหวังนี่ พี่คิดว่านะ คุณลุงจะต้อง แต่เขาก็พูดกันคนละภาษา คุณลุงพูดภาษา อังกฤษไม่ได้เลยนะคะ แทบจะไม่เข้าใจเลยค่ะ แล้วอีตา อีตานั่นก็พูดภาษาอังกฤษ I am เอ่อ งูปลาปลา เขาสื่อกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ คือจะเรียกว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ละค่ะ แพทริเซียก็บอกคุณลุง คุณลุงโกรธมากเลยค่ะ บอกไอ้ห่านี่มันอยากจะได้สมบัติอย่าหวังเลย ลุงลุงโกรธมากเลยค่ะ แล้วไอ้คนนี้นะคะ อายุมันตั้งสามสิบหกแล้วค่ะ กฎหมายบุตรบุญธรรมที่เขารับบุตรบุญธรรมเด็กบุญธรรมนะ มาเป็น ลูกบุญธรรมนี่ อายุไม่เกินสิบแปดปี นี่มันอายุเป็นสองเท่าเลยค่ะ ลูกเมียก็มีแล้ว มีสองครั้งแล้ว มีหย่าเมียมาสองรอบแล้ว โอ้ย ใคร ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ มีคนเคยขอแบบนี้มั้งคะ บอกแพทริเซียมานะคะ แล้วทีนี้เขาเป็นคนหัวร้อนมากเลยค่ะ พอปฏิเสธไป แล้วเขาหวังมากเลยว่าต้องได้นี่ โห เขาโกรธมากเลยค่ะ แพทริเซียก็นึกถึง ที่เขายิงกราดน่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ จะมาโทษใครก็ไม่ได้ มันโทษ ก็ต้องโทษอยู่กับสถานการณ์บังคับ คนมันหัวร้อนค่ะ เราไม่รู้หรอก ระวังนะคะ อย่าให้สามีไปไหนคนเดียวนะคะ ไม่มีเรื่องผู้หญิง ก็มีเรื่องอย่างนี้แหละค่ะ มันนึกว่ามันเห็นว่าคุณลุงไม่มีลูก พี่ก็ไม่มีลูก มันใช้ประเด็นนี้แหละค่ะ โอ้ย กลัวมากเลยค่ะ กลัวเขาจะยิงกราด ที่เห็น เห็นไหมคะ ที่ได้ยินข่าวในหนังสือพิมพ์น่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ นี่จะมาเตือน อย่าปล่อยให้สามีไปไหนคนเดียวนะคะ ตามนะคะ ตามติดทุกฝีก้าว โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ